กินข้าวนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สะเดาจ้า ตำหมูยอเนาะค่ะ นัวๆ เนาะค่ะ นัวๆ ไม่โหน่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็น้ำพริก ตำมื้อเช้านี่ค่ะ น้ำพริกปลาทูค่ะ เนาะค่ะ นี่ก็ผัก ผักอันนี้ ลูกชายน้อยเพิ่นมักกินแนวนี้ค่ะ ผักชี แล้วก็ถั่วฝักยาวเนาะค่ะ เพิ่นจะกินแนวนี้ ลูกชายน้อยค่ะ อันลูกชายใหญ่เพิ่นก็กินอันนี้ค่ะ เนาะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นมักจั่งซี้นะคะ มักจั่งซี้ ฟันก็ดีดีเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปลาทูค่ะ เนาะค่ะ หัวไปไสวะติ เห็นแต่หัวโตเอามาเฮ็ดน้ำพริกค่ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ อันนี้ก็ปลาหมักเองดอกจ้ะ เนาะค่ะ อันนี้ปลาทูเค็มตัวใหญ่ๆ นี่ปลาทูเค็ม ปลาทูมันเนาะ อันนี้ก็ปลาทูเข่งเนาะค่ะ ค่ะ มาจ้ะพี่น้อง กินบ้านๆ ค่ะ กินแบบบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ หมูยอเมืองอุบลพ่อใหญ่เพิ่นเอามาฝากเนาะค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มาคุยค่ะ มาคุยค่ะ มาคุยนำกัน